นะครับเด้อ แลกตังค์
ปีใหม่ก็มาทำบุญกันครับ
กำลังเช็ดเก้าอี้บริการนางน้อยเยี่ยมมากเลย เมื่อกี้ผู้ใหญ่หนุ่มคนวาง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  ฉันเห็นน้ำหมากเขาเลยให้แกไปเช็ด มันจะได้นั่งได้เนาะ ฉันไม่หิวก็พอมาถึงแล้วจะทำงานเลยเนาะ หิวตอนไหนค่อยว่ากัน เมื่อวานเองก็กินแล้ว มันจะกินบ่อยถ้าว่าเดี๋ยวจะอ้วนเนาะ ทำงานก่อน เดี๋ยวจะให้ไปกินดอก โอ้ ฉันน่ะสองทีแล้ว ตอนตี 5 นะ มาบางทีอีกขนมปังก้อนหนึ่ง เชิญกัน อันนี้มาจากบ้านไหนเนาะ มาพร้อมกัน มาพร้อมกันเป็นหมู่คณะเลย ขาอยู่ไหนนี่ น้องขาเองนี่เนาะ ว่าแกแต่งตัวหล่อกว่าฉันอีกนะ ขนาดอายุตั้ง 80 นะ แต่ก่อนแกขึ้นที่หล่อจริงๆ แกรู้หุ่นแล้ว 70 80 ยืนสองคนนี่ไม่ธรรมดานะ นางน้อยเอ้ย เชิญครับ เชิญครับ เข้าไปข้างในเด้อ ไป โอ้ย อุ้มหลานน้อยมาดา เชิญครับ แลกตังค์ก่อนจ้า
ขอบารมีหลวงพ่อเพชรจงปกปักรักษาลูกหลานทุกคน ปู่ย่าตายายทุกท่าน ปีใหม่เข้ามานี้ ขอให้ลูกหลานทุกคนจงประสบผลสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงานของท่านให้เจริญรุ่งเรืองสมดังใจหมาย ความทุกข์ความโศกก็อย่าได้มาก้ำกายนะครับ เพราะว่าพี่น้องปู่ย่าตายายนั้นได้นำบุญนำกุศลใส่ตัว
เลยจ้าโยม โยมแม่ ไปเสร็จแล้วก็เชิญมา
ขอเชิญ
ได้เลยจ้า
ได้มาบูชาผ้าไตรบังสุกุล ถ้าท่านได้ถวายผ้าไตรบังสุกุลแล้ว ดวงวิญญาณปู่ย่าตายาย บิดามารดาของท่านก็ได้กุศลส่วนนี้ และมีจิตศรัทธาเมื่อไหร่นะครับ ก็มาบูชาพระ
กำลังมาเป็นแถวๆ เลย เขาเรียกว่าสายบุญครับ สายบุญนะครับ โมทนาบุญขอบคุณกับโชเฟอร์ด้วยครับเด้อ นำพี่นำน้องมาดีแท้นะครับ เอามาแล้วครับ มาปิดทองบาทลอยฟ้า
ไปแปะกับแม่นั่นน่ะ
เอาของมาแจกพี่น้องมาเด้อ มีอะไรพอดีแจกได้ก็มาแจกนะ เขาเรียกว่าปีใหม่แล้ว มีอะไรแจกก็มาแจกพี่แจกน้อง มีวัตถุมงคล นะครับ จะได้มาแจกพี่น้องที่มาทำบุญกันครับ พี่น้องเดินในนะครับ ลูกที่หนึ่งจะอยู่ด้านล่างข้างในนะครับ เอานายเอ้ย น้องสาวมาปิดผ้าป่าให้อีกแล้วนี่ เอาประชาสัมพันธ์ถึงทีมงานผ้าป่าลอยฟ้า ผู้ใหญ่โพย โทรตามเล็กน้อยให้เกิดลูกใครหลานใคร อยู่แลคนเดียวมองทำไม่ทัน หมู่หายหมด ไอ้นาย เป็นไงมึงหมู่ไม่รักนี่คือรักยังไง มึงไม่รักมัน ไม่รัก
ไปหาแม่นู่นน่ะ เก็บไว้
เอามาครับ มาแลกตังค์ตรงนี้เลยครับ มาแลกตังค์เด้อ เอาทีมงานเดินนะใคร
หนูน้อยมาใส่บาตรประจำวันเกิดของโยมหนูน้อยเด้อ ใส่บาตรพระ 108 โยม ใส่บาตรประจำวันเกิด ใส่บาตร 108 ได้เหมือนกันจ้ะโยม ทำสองอันเลยนะโยม
ถวายโลงศพแล้วยังนะคะ แล้วแต่ศรัทธาค่ะ เชิญเลยนะคะ
อนุโมทนาสาธุโยมแม่ ร่างกายแข็งแรงเด้อ ใส่บาตรเสริมประจำวันก่อนโยม ใส่บาตรเสริมประจำวันก่อน
แล้วแต่ศรัทธาของท่านนะคะ เด้อ วันนี้ขึ้นปีใหม่แล้วโยม มาจุดเทียนส่งธรรมกันเด้อ มาเด้อ
จำได้โยมแม่เล็ก
ค่อยๆ ทำทีละจุดตามกำลังศรัทธาเด้อ มีน้อยก็ทำน้อยก็ได้เนาะ อยากให้ทำให้ครบวงจรเลย มาจุดเทียนส่งธรรมเกิดวันไหนก็บูชากันไปคนละวันคนละวัน
เสริมอำนาจเสริมบารมี
ใครเกิดวันไหนบูชาเอาอะไรก็ได้ ดูตัวหนังสือเลยลูกนี่
มีความสดใสจ้ะ แวะมาทางนี้ก่อนได้นะ
ให้แม่ใส่ให้ลูก จุดเลยคนละแท่ง
ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
แท่งคนละบูชากัน ว่าวันเสาร์สีม่วงลูก
แวะมาทางนี้ก่อนได้นะ ถวายน้ำถวายหลอดไฟก่อนจ้า
แล้วก็ไปจุด
เชิญเลยจ้าคุณโยม
สิ่ง
ทำบุญตามกำลังศรัทธาจ้า เชิญเลยจ้า
หยิบไปลูก
ถวายน้ำถวายหลอดไฟก่อนนะจ๊ะ
บูชาดวงใครดวง
ทองเสร็จแล้วก็แวะมาได้เลยนะจ๊ะ เชิญเลยจ้า
ขึ้นปีใหม่แล้วให้เรียนเก่งๆ โตไปเป็นเจ้าคนนายคน
เลยค่ะ แล้วใส่ตู้เลยจ้ะ
อย่าไปเป็นลูกจ้างใครนั่น เรียนเก่งๆ แล้วจบด็อกเตอร์ไปเลยนั่น ปริญญาเอก พ่อแม่จะได้เป็นหนี้เป็นล้าน <laughs> ขายไร่ขายนาส่งลูกเรียน
โยมมา มา ปิดทองเดี๋ยวมาทางนี้เด้อ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมบุญบารมี
ได้ ไม่เป็นไร
เจ็บป่วยอ่อนแอไม่หายสักที
ตั้งจิตตั้งใจ
ลงหมอนนอนเสื่อ เขาจะโรงพยาบาลโยม
สวัสดีปีใหม่ ปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่ผ่านเข้ามา
ขอเรียนเชิญเลยนะจ๊ะ มาร่วมบุญเนอะ ใส่เงินใส่ทองของเราทางนี้ได้เลยนะ ตามจิตตามใจศรัทธาเลยเด้อ
ไป เอาไว้ไปบูชา
ตอนนี้นะครับ ก็มีท่านนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ นำครอบครัวมานะครับ มาจับจองเป็นเจ้าของกระเบื้องนะครับ แล้วแต่คุณพี่คุณพ่อครับ จะมีแรงศรัทธานะครับ นี่เท่าไรก็ได้ครับ หย่อนเข้าไปในตู้ครับ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลนะครับ นี่เขียนชื่อนามสกุลครับ ครับ นี่คณะกรรมการของเรานะครับ ก็แนะนำผู้ใจบุญใจกุศลครับ ที่มาจับจองกระเบื้องครับ เราทำให้มันถูกต้องถูกใจกับกุศลผลบุญ จะกลับไปบ้าน
ไว้ก่อนเถอะ
เป็นกำลังนอน
ของเรา ให้แก่บรรพบุรุษของเรา
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
อย่างเราต้องทำให้ถูก ทำให้ต้อง เราทำเราก็ได้แต่ส่วนตัวของเรา แต่เราไม่ได้อุทิศให้ปู่ย่าตายายของเรา แล้วก็มาตรงนี้ครับ สักบาทก็ได้ จะปัจจัย 5 บาท 10 บาท 20 บาทนี่มาใส่ตู้เลยครับ
ถวายสังฆทาน
สังฆทานที่วางอยู่นี่เอาได้หมดครับ
ล่วงลับไปแล้วเนาะ
แล้วก็ไปถวายพระเดชพระคุณ เสียงเรียกโยมเจ้า เจ้า เจ้าอยู่นั่น
Khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā,
คนใดที่ทำบุญแล้ว อย่าลืมไปรับประทานอาหารนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ
Vaṇṇo sukhaṃ
เดินไปใต้ต้นมะขาม
ก็ขออนุโมทนา
คุณแม่จ๋าอยู่ด้านหลังเลยจ้ะ
ปู่ย่าตายายบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ผู้สาธุชนคนดีทั้งหลายด้วยนะครับนะ เอาคนโน้นคนน้อง เอา นี่แหละ ถวายสังฆทานทุกชีวิต
เลยครับ
แต้มว่าเท่าไรก็ได้ครับ 9 บาท 20 บาทใส่ไป เอาสังฆทานนี่ เอาหยิบไปเลย ไปถวาย จะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายของเรา
อยากจะวัด
บุญในตัวตนของเราแล้ว อุทิศไปให้ปู่ย่าตายาย การบุญอุทิศเราก็ต้องตรวจ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศไปให้ครับ ใช่ว่าว่าปากแล้วที่ไปถึงหรอกครับ ท่านจะไปไหนทางไหน อยู่บนสวรรค์ชั้นไหนแล้ว เราก็มาทำตาม
ปี ถึงกลางเมือง เด้อ เอาเดินลอดมีดก่อนจ้ะ ลอดมีดเลย เขาเรียกมีดมงคล ตัดกรรมตัดเวรโยนทิ้งแม่ใหญ่ ไปนู่นลอดมีดก่อนเด้อ เอารองเท้าจอดตรงนี้เลยจ้ะ เอาจอดรวมกันไว้ ไม่หาย ไม่หายจ้ะ จอดบ่อนแจ้งๆ เลยจ้ะ จอดบ่อนแจ้งๆ เอาเรียนเชิญครับพี่น้องครับ เอาลอดมีดลงยันต์ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอามือไปแตะ อยากทำบุญก็ใส่ไป ไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับ แต่ว่าฉันเห็นเขาทำทุกคนเด้อ อย่างดีเลย ลุ่มลุ่มลุ่มเลยเนาะ เอาเชิญครับ เขาเรียกว่าเริ่มเข้าประตูบุญ เริ่มเข้าประตูบุญที่ 1 ครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญพี่น้องที่มาใหม่ครับ เอาแลกสตังค์ซะก่อนพี่น้องครับ แลกสตังค์ซะก่อนเนาะ แลกตังค์แล้ว เองเข้าไปข้างใน มีแต่หม่องดีๆ แม่ใหญ่เอ้ย <laughs> มีแต่หม่องดีๆ